สวัสดีครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี น้องๆนะครับผู้ติดตามช่องครูแอร์ตะกร้อนะครับทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเอากำลังนะครับ เอากำลังในกีฬาตะกร้อนะครับ มีน้องๆนะครับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามานะครับ ว่าผมวิ่งผมทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วทำไมกำลังมันยังไม่มีนะครับ ทุกกีฬานะครับ ต้องบอกก่อนว่าทุกกีฬานะครับ สิ่งที่เราจะเล่นได้และประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คือกำลังนะครับกำลังคืออะไรนะครับ ก็คือความแข็งแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบกล้ามเนื้อระบบหายใจนะครับ ทุกอย่างนะครับ ที่เรานำมาใช้ในการเล่นกีฬานะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในการเล่นกีฬานะครับ ในการเล่นกีฬาทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ช่างนะครับ โค้ชผู้ฝึกสอนนะครับ หรือคุณครูผู้ผู้ฝึกสอนนะครับ อันดับแรกเลยจะให้เราวิ่งนะครับ การวิ่งนะครับ เป็นการวอร์มนะครับ การวิ่งเป็นการวอร์มนะครับ เป็นการเพิ่ม cardio นะครับ ช่วยระบบหายใจนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราวิ่งแล้วทำไมเรายังไม่มีกำลังอยู่นะครับ อ่า บางคนวิ่งแล้วยังไม่มีกำลังอยู่ทำแบบนี้แล้วยังไม่มีกำลังอยู่นะครับกำลังจะเกิดขึ้นได้แบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูแอร์จะมาพูดให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เอาตัวอย่างนะครับ ในการฝึกกีฬาทุกครั้งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ โค้ชผู้ฝึกสอนจะให้ไปวิ่งก่อนใช่ไหม โดยการวิ่งก็จะแตกต่างกันไปนะครับ โดยบางท่านบางคนนะครับ ก็จะใช้เกี่ยวกับสนามในการฝึกซ้อมเป็นหลัก หรือบางโรงเรียนบางที่ที่มีสนาม สี่ร้อย เมตรนะครับ หรือสนามวิ่งที่มาตรฐาน ก็จะให้นักกีฬาเราไปวิ่งที่สนาม สี่ร้อย เมตรนะครับ สี่ร้อย เมตรตัวนี้มันสามารถ fix ได้ว่าเอากี่รอบนะครับ สิบ รอบได้ สี่พัน กิโลเอ๊ะได้ สี่พัน เมตร เท่ากับ สี่ กิโล ตัวนี้มัน fix ได้นะครับ ทุกทุกอย่าง fix ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเอาเป็นสนามระยะทางมาเป็นตัวกำหนด ระยะทางเป็นตัวกำหนดนะครับ หรือเอาเวลาเป็นตัวกำหนดนะครับ เมื่อเอาเวลากับระยะทางมาเป็นตัวกำหนดแล้วนะครับ การที่จะทำให้เกิดกำลังได้นะครับ คุณครูต้องพูดแบบนี้ก่อนนะครับ ว่าถ้าเราวิ่งนะครับ สมมุติเราวิ่งเอาง่ายๆ เอาวิ่ง หนึ่งพัน เมตรนะครับ หนึ่งพัน เมตร หรือ หนึ่ง กิโลนะครับ ให้เป็นตัวเลขกลมๆ หนึ่งพัน เมตร หรือ หนึ่ง กิโลนะครับ หนึ่ง กิโลโดยการที่เราไม่จำกัดเวลาวิ่งตามใจฉันนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ หนักบ้างเบาบ้างเหยาะบ้างวิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อให้ครบ หนึ่งพัน เมตร ตัวนั้นนะครับกำลังจะเกิดแต่จะเกิดช้ามากนะครับ จะเกิดช้ามาก แต่ถ้าเราเปลี่ยนเมื่อคุณครูบอกว่าโอเควิ่ง หนึ่งพัน เมตรนะครับ ให้พวกเราวิ่ง เอาเวลามาเป็นตัวกำหนด นะครับเอาเวลามาเป็นตัวกำหนดก็คือวิ่งในขณะที่ไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปวิ่งในขณะที่พอดีนะครับวิ่งในพอดี นะครับสมมติ หนึ่งกิโลเราสามารถวิ่งได้ภายใน ห้านาทีอย่างเงี้ยเราก็วิ่งให้มันจบภายในห้านาที นะครับ วันแรกวิ่งให้มันจบภายในห้านาที วันต่อมาอาจจะลดลงทำสถิติใหม่จากห้ามาเป็นสี่เป็นสามนะครับเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับกำลังเราก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ อันนี้คือเป็นการวิ่งโดยการใช้เวลามาเป็นตัวกำหนดนะครับตัวที่สองนะครับ ใช้ระยะทางเป็นตัวกำหนดนะครับอันนี้คือ พื้นฐานเลยนะครับในกีฬาก็คือใช้ระยะทางมาเป็นตัวกำหนดกำหนดแบบไหนนะครับสมมติว่าเราเคยวิ่งวันนี้สัปดาห์นี้วิ่ง หนึ่งพัน เมตรนะครับหรือหนึ่งกิโล นะครับ วันต่อมา เปลี่ยนใหม่ นะครับเปลี่ยนใหม่ก็คือเพิ่มจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน นะครับเพิ่มระยะทางขึ้น นะครับเพิ่มระยะทางขึ้นเวลากำหนดห้านาทีจากห้าก็เป็นสิบนาที นะครับเป็นสิบนาทีเพิ่ม เพิ่มไปเรื่อยๆอันนี้คือการวิ่งนะครับ แล้วกำลังเราจะเห็นได้ตอนไหนนะครับตอนเราวิ่งเราไม่รู้สึกหรอกนะครับแต่เมื่อเราก้าวผ่านความเหนื่อยความล้าของร่างกายได้นะครับตอนนั้นจะเป็นกำลังของเรานะครับเป็นกำลังสะสมนะครับนักกีฬาคนไหนที่มีกำลังดีที่สุดนะครับสามารถ ยืนอยู่ในสนามและต่อสู้กับคู่แข่งได้นานที่สุด นะครับคนนั้นมีโอกาสชนะครับในการแข่งขันแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกัน นะครับอย่างฟุตบอลเขาจะใช้กำหนดเวลามาเป็นตัวกำหนดก็คือเก้าสิบนาทีหรือบวกลบก็ไม่เกินห้านาทีนะครับ อาจจะเป็นเก้าสิบห้า เก้าสิบหกประมาณนี้นะครับแต่บางทีแข่งในระยะยาวอาจจะต่อกันไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีตัวนั้นเราจะเริ่มเห็นนักกีฬาฟุตบอลแม้แต่เป็นระดับโลกก็เหมือนกันนะครับ จะเริ่มเกิดความเหนื่อยล้านะครับเพราะเขาซ้อมมาแค่เก้าสิบนาทีแล้ววิ่งทำเวลาทำเต็มที่แล้วในเก้าสิบนาทีนั้นนะครับเมื่อร่างกายเกินเก้าสิบนาทีร่างกายมันจะเกิดการจดจำว่าคุณเคยทำได้ในระยะที่ฟิตที่สุดประมาณเก้าสิบ นะครับถึงหนึ่งร้อยนาทีเมื่อผ่านไปจากนั้นร่างกายจะเริ่มเกิดการเหนื่อยล้านะครับเลยต้องเปลี่ยนตัว นะครับเกิดการเปลี่ยนตัวมากขึ้นนะครับหรือจะเป็นนักกีฬาตะกร้อเหมือนกันนะครับตะกร้อของเราเนี่ย ถ้าละ ถ้าการแข่งขันตัวนั้นนะครับ ไม่สูสีมันก็จบเร็วคิดไหมครับเสิร์ฟเปี้ยงจบเตะเปี้ยงจบแต่ถ้าเกิดความสูสีเกิดขึ้น ดึงระยะทางที่ยาวขึ้นก็คือจากเคยแข่งสองเซต วันนั้นบังเอิญแข่งสามเซตอย่างเงี้ยสามเซตละยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้าอย่างเงี้ยนะครับเมื่อไปแข่งกับ เซตที่สามเอาล่ะมันจะใช้กำลังและสมาธิ นะครับเข้ามาสู้กัน ฝั่งไหนมีกำลังมากกว่าก็สามารถยืนต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ดีกว่านะครับมันจะเริ่มใช้กำลังมาวัดกันนะครับในตัวนั้น อันแรกเลยคือการวิ่งนะครับต่อมา เมื่อเราวิ่งเสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะมาเล่นพื้นนะครับในกีฬาตะกร้อเล่นพื้นมาเดาะเดาะตัวนี้นะครับก็เพิ่มกำลังขาเพิ่มน้ำหนักนะครับในการชงลูกนะครับหรือการเตะตะกร้อนะครับเพิ่มตอนไหนก็เหมือนกันนะครับกำลังตัวนี้เรามันจะสะสมเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นพลังสะสมไปเรื่อยๆเมื่อเราเคยเดาะห้าร้อยเพิ่มห้าร้อยเป็น หนึ่งพัน นะครับเพิ่ม หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน โดยที่ไม่ตกตัวนี้จะเกิดกำลังสะสมเมื่อเราไปแข่งนะครับเกิดการแข่งขันที่ศูนย์สีนะครับเราก็จะมี กำลังที่ดีกว่าได้เปรียบคู่แข่งนะครับ สามารถชงได้เข้าจุดทุกลูกนะครับวิ่งไล่ชงได้ตลอดนะครับนี่คือกำลังในการแปรลูกนะครับเพิ่มกำลังขานะครับเพิ่มน้ำหนักขาให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นนะครับในการเดาะนะครับ ต่อมานะครับการฝึกเอากำลังเฉพาะตำแหน่ง ทุกตำแหน่งก็จะมีการฝึกเอาตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่การใช้กำลังก็จะคล้ายๆกันนะครับอย่างเช่นตัวชงนะครับสิ่งที่สำคัญในตัวชงก็คือการเดาะการรับลูกใช่ไหมครับความคล่องตัวนะครับตำแหน่งที่สำคัญนะครับกำลังที่สำคัญคือความคล่องตัว ตัวชงก็ต้องฝึกความคล่องตัวให้มากขึ้น แบ็คเปิดไปยังไงตัวชงต้องรีบวิ่งไปชงเข้ามาให้เพื่อนตัวเตะเปิดไปก็ต้องวิ่งเข้าไปชงให้เพื่อนนะครับอันนี้ในตัวเตะเอ๊ะขออภัยในตัวชงนะครับต่อมาตัวเสิร์ฟนะครับกำลังในตัวเสิร์ฟก็เหมือนกันนะครับอาจจะช่วยชงบ้างนะครับยืนเปิดลูกบ้างแต่กำลังหลักของตัวชงเอ๊ะตัวเตะก็คือการเสิร์ฟนะครับการเหวี่ยงขาหนึ่งครั้ง ทำยังไงกำลังขากำลังเอวนะครับร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อของเราจะสามารถบิดแล้วเหวี่ยงเสิร์ฟตะกร้อให้ได้แรงที่สุดเพื่อให้จบในลูกเดียว นะครับแต่ถ้าเราเสิร์ฟไปแล้วไม่จบในลูกเดียวใช่ไหม มันก็ต้องเสิร์ฟลูกต่อไปแต่ถ้าเรา เสิร์ฟแล้วลูกเดียวหายได้แต้มเลยเสิร์ฟไปแรงเปี้ยงหายเลยนะครับตัวนั้นก็จะ ประหยัดแรงของเพื่อนได้ง่ายใช่ไหมครับก็คือตัวชงก็ไม่ต้องทำอะไร <coughs> ขอแค่ตัวเตะโยนให้เข้าเป้าเข้าจุดตัวเสิร์ฟเสิร์ฟเปี้ยงหายนะครับก็อาจจะมีวิ่งไล่ชงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวตัวทำหรือตัวฟาดนะครับกำลังตัวนี้ใช้ทุกอย่างเลย <coughs> นะครับทั้งความคล่องตัวนะครับทั้งการกระโดดบล็อกกระโดดเตะใช้กำลังเยอะกว่าเพื่อน นะครับ โดยการเปิดแล้วต้องวิ่งเข้าไปเตะถ้าเตะแล้วติดบล็อกก็ต้องกลับมาเตะรอบสองนะครับเตะไปแล้วฝั่งตรงข้าม เก็บได้ฝั่งตรงข้ามจะเตะกลับมาเราก็ต้องวิ่งขึ้นไปบล็อกใช่ไหมครับใช้กำลังเยอะกว่าเพื่อนในกำลังตัวฟาดหรือตัวทำก็ต้องเยอะกว่าเพื่อนด้วยนะครับแต่ในการฝึกเอากำลังนะครับโดยหลักๆนะครับผมก็จะ ให้ไปเบสิกพื้นฐานนะครับวันนี้ก็คือให้วิ่ง ให้วิ่งโดยการกำหนดเวลานะครับ หรือกำหนดระยะทางนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยครับวิ่ง ส่วนข้อที่สองนะครับ ถ้าใครพอที่จะมี ยางยางรถยนต์นะครับ ยางนอกรถยนต์น่ะ ให้สามารถนำมากระโดดนะครับ กระโดดจ้ำนะครับ กระโดดบนยางนะครับ เพิ่มความแข็งแรงได้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงและสปริงข้อเท้าได้นะครับ ตัวนี้ สามารถใช้ได้ทุกตำแหน่งนะครับ เพราะว่าเราต้องการเอากำลังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กระโดดเชือกนะครับ กระโดดเชือกตัวนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ กระโดดเชือก เชือกนี้แนะนำให้เป็นเชือกเหมือนของนักมวยนะครับ ที่มันเป็นสายยางนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มสปริงกล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อขาเหมือนกันนะครับ แรงของการกระโดดนะครับ ต้นขานะครับ ตัวนี้เป็นกำลังหลักๆ ที่เราสามารถทำได้ที่บ้านนะครับ ที่เรา สามารถทำได้ที่บ้านโดยการนำเอาเวลานะครับนำเอาเวลามาเป็นตัวกำหนดนะครับ กระโดดยาง ก็ใช้เวลาสัก ห้านาทีนะครับ แล้วค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กระโดดเชือกก็เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะจากเวลาห้านาที วันนี้เป็นวันนี้ห้าอาทิตย์ต่อไปเป็นสิบนะครับกำลังมันจะไม่เห็นในวันเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าฝึกเล่นกีฬาเนี่ยมันไม่เห็นในวันเดียวนะครับ งั้นเขาไม่เก็บตัวกันเป็นปี นะครับกำลังมันจะมาเรื่อยๆ แบบที่เราไม่รู้ตัว นะครับ วันนี้เราอาจจะโดดเตะได้ต่ำแค่นี้ แต่วันต่อไปเราฝึกตามที่ผมบอกนะครับกำลังเราเพิ่มขึ้นสปริงข้อเท้าเราดีขึ้นเราก็จะกระโดดสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วมันยังมีการเอากำลังอีกหลายอย่างนะครับ ถ้าเป็นตัวเตะก็อาจจะมีการเตะชุดโยนให้เตะทีละห้าลูก โดดบล็อก โดดเตะ โดดบล็อก โดดเตะนะครับ เตะเป้าอย่างเงี้ยนะครับ พวกพวกนี้ก็เป็นเอากำลังได้หมดนะครับ แต่กำลังหลักวันนี้ที่ผมจะให้ก็คือให้วิ่ง ให้กระโดดยางนะครับไม่ไม่ไม่ใช่กระโดดยางเหมือนที่เด็กเล่นนะ กระโดดยางรถยนต์นะครับ แล้วก็กระโดดเชือกนะครับ ถ้า ถ้าทำพวกนี้เสร็จแล้วสามอย่างพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปทำเฉพาะตำแหน่ง ถ้าเป็นตัวเสิร์ฟก็ให้ไปแขวนเสิร์ฟ นะครับ ถ้าเป็นตัวเตะก็เน้นแขวนเตะเหมือนกัน โดยการเพิ่มความสูงขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้เสิร์ฟแขวนเสิร์ฟร้อยลูก วันต่อไปเสิร์ฟร้อยห้าสิบแขวนเตะร้อยห้าสิบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะครับกำลังมันไม่เห็นในวันเดียวเหมือนที่ผมบอกนะครับ ยังไงวันนี้ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับ และสาระดีๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครูแอร์ตะกร้อด้วยนะครับ สู้ไปครับผม กำลังไม่มาในวันเดียวนะครับ ต้องฝึกซ้ำและทำซ้ำนะครับ ถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ